สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ อยู่กับยามเช้าๆครับกับตอนเช้าครับ6 โมงครับ วันนี้เรามาดูรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวก็เพิ่งเอามาตอนเมื่อวานครับ ไม่ได้เจอพี่ใหญ่มานานครับ พี่ใหญ่มาตึงนะครับ อยู่ตั้งหลังครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ เมื่อคืนฝนตกแรงครับเมื่อคืน น้ำเต็มเลยครับ นี่เอาติดล้อเดอะมานะครับ ติดล้อ คันใหม่ครับ นี่ ลูกพี่ใหญ่อยู่นี่ครับ ต่อเลินพัฒนา เนี่ย ปั๊ม23ครับปั๊ม ตัวเดิน200ครับ ใบแตก23ข้อครับ ปาก ตามเม็ดครับ รถเกี่ยวของลุงเล็กครับลุงเล็กเอามาตำปากหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจครับ ครับ ดูตรงล่างครับตรงล่างใหญ่ครับ ตรงล่างใหญ่ ปั๊มใหม่เอี่ยมครับปั๊ม ใหม่เอี่ยมเลย มืดนิดหน่อยครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทร เบอร์โทรก็มีครับ หม้อน้ำกับหม้อออยใหม่อยู่ครับใหม่อยู่เลย เลดครับเลด ตั้งกันครับ รถเกี่ยวครับ ใบมีดแมงป่องครับใบมีดแมงป่อง ยังใหม่อยู่เลยครับรถเกี่ยว ครับ อุ้ม2 ตันกว่าครับ นี่สายพานตัดออกอันหนึ่งแล้วครับ สายพานตัดออกอันหนึ่งอะ มืดนิดหน่อยครับ เทโบเตียงโหดมากเลยครับเทโบ ครับ เตียงฟีดฟีดเลยเทโบครับ เอามาตัก ทุกไตตุงครับ เนี่ยมอเตอร์ครับ กันนี้ก็แรงเหมือนกันครับรถ10 ล้อ แรงจัดครับ ต่อเรือนพัฒนา 2022 เครื่องใหม่อยู่เลยครับ เครื่อง นี่ปั๊มอยู่ตรงไหนครับ ปั๊ม 23 ครับ ปั๊ม คันนี้เกี่ยวได้ 2,000 ไร่แน่นอนนะครับ คันนี้ครับ ฟางไม่มีแล้ว ฟางในตูดรถเกี่ยวไม่มีแล้ว ตัวเดินใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวเดินใหญ่ครับคันนี้ ถังลมครับ ถังลม ท่ออุ้ม ท่อใส่ข้าวก็ใหม่หมดเลยครับ ท่อตรงข้าวใหม่หมดเลยครับ ใหม่ทั้งคันครับ ครับ นี่ถังน้ำมันเป็นเลสเลย ถังน้ำมันเป็นเลสครับ ลุงเล็กเอามาบิ้วใหม่หรือเปล่าครับ ทำคอใหม่หรือเปล่า ทำปากใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ครับ แจ๋วแล้ว คันนี้ผมเคยขับครับ คอนโซลนิ่มครับ นิ่มมากเลยครับ ข้างบนหน้าน่าจะเป็นรางกุญแจครับ ข้างบนครับ คอยดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ ฝากตับตะไคร้ ตับกระดิ่งให้คิวแสนดีด้วยครับ จะมีคลิปอะไรก็ลงให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ